โอ้โห โคตรโหดลงไปกระแทก แล้วก็ชิ่งสามชิ่งไปชน ว้าวข้างในอ่ะอุ้ยอุ้ยใส่ attack กับใส่ defense เนี่ย โอ้โหชิ่งแบบชิ่งเลยโอ้
โอ้ใส่เอียง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
เนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนี่ยไม่เหมือนเลย บิดมันไม่เหมือนกันนะฮะก็คือ
หนูตอนนี้ก็ได้
นี่ไม่เหมือนกันจริงๆด้วยโอ้ เล่นได้หลายครั้ง เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก๊อตจิแฟมิลี่กับช่วง
ก็จิขี้อูด
<laughs> วันนี้เอาอะไรมาอวดเพื่อนครับ
เบเบดเอ็ก
เบเบดเอ็กนะครับสั่งมาจากแอปสีม่วงนะฮะแล้วก็มาถึงแล้วสั่งวันเดียวมาเลยครับแต่ว่า สนามแข่งยังไม่มานะครับเราก็เลยเป็นอันนี้ก่อนนะฮะซึ่งอันนี้มันแตกแล้วนะครับเพิ่งอันนี้ครับเราก็เลยมาใช้ได้ ไปแกะกันเลย ตุ๊ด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 นี่นะฮะ
หา
โอ้ย เรียบร้อย นี่ครับ เวลาตัดนะครับใครที่เป็นเด็กเวลาตัดนะครับไม่มีผู้ปกครองอ่ะก็ระวังนิ้วตัวเองขาดนะ
อุ้ย
หุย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 เป็นกล่องสีเหลืองแล้วไหนตอนแรกบอกว่าไม่มีสีนี้
มีมันเป็นกล่องครอบข้างนอก
อ๋อเป็นกล่องครอบข้างนอกเหรออันนี้เราสั่งชุด A มานะครับเนื่องจากชุด B หมดนะฮะ
หมด
อ๋อเป็นกล่องครอบข้างนอกนะฮะ กล่องข้างนอกกล่องในกล่องนะฮะ โอ้ว้าว
กล่องในกล่องในกล่องในกล่อง
โอ้โห นี่นะฮะ
อุ้ย
จากแอปม่วงนะครับ แท้ไม่แท้ไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเล่นแล้วจะเป็นยังไง มีชื่อไหมตั้งชื่อยังตั้งชื่อไว้รอป่ะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น <laughs> โอ้โห หลังจากดูการ์ตูนเยอะนะครับก็เบียวนะฮะ
เดียวจ้า
<laughs> เบียวจัด
ดูจบไปแล้วอ่ะ
ดูจบไปแล้วนะฮะก็เลยอยากได้ เป็นยังไงอะ อุ้ยสวยอะกล่องก็สวยแล้วอะเอายังไม่หมดฮะ โอ้โอ้ติดสติกเกอร์ในสติกเกอร์ฮะหุยกล่องเงาวับเลย โอ้
รู้สึกเหมือน
อ้าวทำไงอะ
ชึบ
ตั้งขึ้นสิลูกตั้งกล่องขึ้น ติดไหมติดข้างล่าง ต้องแกะเพิ่มครับแกะเพิ่ม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แกะเทปฝั่งนี้เอาละ ตัดป้าบเรียบร้อยไข่ขาด โอ้ยนี่เขามีบอกด้วยเนี่ยโอ้โหมีอะไรเนี่ยไดใช่ไหมเขาเรียกไดใช่ไหม
บิด
เออบิดใช่ไหมแต่อันนี้มันเขียนว่า DRIVE ไดเขาเขียนไดดิด ไดดิดแล้วก็อะไรอะ
เบลด
layer ไหนดูสิ กลับหัว นี่ นี่เห็นไหม
เลดเลเชนแล้วก็
อ๋อ
บิด
ถ้าเป็นภาษาเบเบดเขาจะบอกเบด layer แล้วก็อะไรนะบิดใช่ไหม
บิดใช่
ใช่แต่อันนี้มันเขียนว่า layer ดิดแล้วก็ drive ประมาณนี้ครับทุกคนก็แกะประมาณอีก4 ชั่วโมงนะครับทุกคนรอได้ไม่เป็นไร อ๋อนี่ไงดันออกโอ้โห เฮ้ยออกมาแล้วโอ้โห ช่วงนี้เสียงก็จะเป็นเป็ดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายฮะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะโอ้มีไฟฟ้าสถิตด้วยเหรอ
มีไฟฟ้าสถิตด้วย
มันแรงมากข้างในอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเต็มเลย
เฮ้ย มีวิซาร์ดล็อตด้วย
โอ้ยวิซาร์ดล็อตนะฮะเราไม่รู้จักนะ โอ้
อันนี้
อ๋อนี่เขาประกอบมาให้แล้วนะฮะแล้วก็มีอันนี้สีแดงกับสีน้ำเงินนะมีถลอกนิดนึงนะเนื่องจากโดนน่าจะโดนเบเบด
โอ้ยแกะง่ายอยู่นะ
เอาเป็นชิ้นส่วนที่ประกอบง่ายฮะก็จีบอกแกะง่ายดึงออกมาเป็นชิ้นๆนะฮะแยกได้ด้วย
อันนี้แกะไม่ออก
แกะไม่เป็นนะฮะตอนนี้อ่ะลองสักรอบ
เอ้ยมีสีแดงเลย
ลองสักรอบดูซิว่าหมุนดีไหม เอารีวิวทีละอันก่อนอย่างนั้นอ่ะเอาทีละอัน
หนึ่งสองมันมีตัวซ้ำด้วย
เอาทีละอันเอาทีละอันเอาเริ่มแรกเลยอันแรกเลยที่อยู่ใกล้มือสุด
อันเล็ก
ไล่มาเลย
อันนี้
อันนี้สีอะไรเป็นอะไรเรียกว่าอะไรสีเขียว
สีเขียว อันนี้ไม่รู้ <laughs> อันนี้ตัวสาย defense
อันนี้เป็นตัวแบบไหน ไอ้ขอเพื่อนดูหน่อย อันนี้เป็นสาย defense นะครับสายป้องกันมันจะเป็นไงสาย defense อ่ะ
ไม่รู้สิ
อ้าวมันก็คือจะหมุนนานหรือว่ายังไงมันเป็นยังไงครับ
ก็จะป้องกันได้
อ๋อจะป้องกันได้ดีนะครับไม่ใช่โจมตีนะเป็นสายป้องกันนะ
ดี
เรา
ป้องกัน
อันต่อไปอันต่อไป
อันต่อไป
ไปไล่มาเลยครับไล่มาเลยสีแดง
สาย balance
สาย balance นะครับอันนี้ชื่อว่าอะไร
อันนี้
ชื่อว่าอะไร
เฮลเชน
Thunder Hell Chain นะ Hell Chain สาย
ไม่ใช่เฮลอันนี้ เฮลเชนมันล่างอื่น
อ๋อแล้วก็อันนี้ครับจากแอปม่วงนะฮะ อันนี้สายอะไรครับสีฟ้า สายอะไรครับสีฟ้า
สายโจมตีไอสายแท็ก
สาย attack นะครับสายโจมตีอ่ะสีฟ้า
มันแกะยังไงอ่ะเนี่ย
อ่ะต่อไปเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาเองอ่ะตอนชนอ่ะอันนี้สี
มันจะหลุดออกมาทั้งสองอันเลยดิ
เหลืองสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองไหน
อ๋อมันคือเหมือนเอ้ยไม่เหมือนนี่นึกว่าเหมือนกัน
คนละสีเฉยๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้วัสดุ ก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะหนักอยู่นิดนึง
สายแป๊บ
ก็ทดสอบความแข็งแรง
ตก ว้าวสองสาย
มีสายมาให้2สายนะครับอยู่ข้างล่าง ต่อไปสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสายอะไรครับ
Defense เหมือนกัน
สาย defense นะฮะสาย defense
เหมือนอันนี้
เฮ้ยแต่บอกว่าความหนักเบาของแต่ละอันมันไม่เท่ากันนะ
วิ สาดล็อต
อันเนี้ย อันนี้สายอะไรอันนี้เบากว่านี้นะ
อันนี้ใส่ stamina
สาย stamina เบากว่านั้นนี่นะ แล้วแต่แต่ละอันเนี้ยน้ำหนักไม่เท่ากันนะ
อันนี้เหมือนกันอันนี้เลย
เหมือนกัน
คนละสีเฉย
อันนี้สีเหลืองอะ
อันนี้สีเหลืองก็วิสาดร้อยเหมือนกัน stamina
อ๋อโอเคมีไอ
มีบิด
บิดเขาเรียกบิดนะตัวไอเนี้ย เวลามันชน
แกะไม่ออกแกะไม่ออก
เวลามันชนกับสนามนะครับตรงสนามเนี่ยมันก็จะเป็นเกลียวเป็นรางอย่างเงี้ยครับแต่สนามยังมาไม่ถึงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนมา
รอไปกัน
รอไปก่อนนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอเค อันนี้คือที่จับ
ที่จับให้มาอันเดียวเหรอ
ให้ใช่ให้มัน
อ้าวแล้วมันจะปล่อยยังไงอีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันหนึ่งก็ใช้แบบนี้เลยสดๆเลย
ถือเอา อ๋อสดๆอ่ะประกอบหน่อย
แกะให้หน่อยสิ
ประกอบ
มันเป็น
หลังจากวิศวกรได้ดูแล้วนะฮะ
ได้ละ
ใช่เหรอ
เห็นไหมไม่ให้ใส่ผิดทาง
วิศวกรนะฮะอ๋อก็คือถนัดซ้ายถนัดขวานั่นเอง เอาละครับเอาละครับบัดนี้ครับเอาหน่อยลองเล่นให้ดูหน่อย
ได้ละ ซ้ายโอ้ตก
เอาละครับ วูบ เอาละครับ
เอาอันนี้แหละ
หมุนเลยโอ้ ทุกคนเอาอีกอันนึงอีกอันนึง โอ้หมุนดีนะครับทุกคน กิบเลย โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้ชนโอ้แรง
โอ้ตก
<coughs> โอ้ชนคอไปฮะโอ้ชนโอ้ยกระโดด โอ้อันนี้สายนิ่งๆนะอันนั้นสายชนโอ้ ไปแล้วหนึ่งนะฮะโอ้
แบบเอียงมั่ง
โอ้
ทำแบบเอียงมั่ง
โอ้สีส้มนี่หมุนแรงอะ
แบบเอียงมั่ง
อ๋อนี่แบบเอียงนะโอ้เฮือ เฮือ
โอ้โห
เฮือเอาทีละอันได้ไหมลูก
ขิดไปแล้วสองตัว แบบ
อาฮ่า ก็ไม่อันตรายนะครับคือมันไม่ได้เป็นเหล็กแบบนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างเล่นได้นะครับเด็กๆเล่นได้
ก็ เอาลงไปก่อน
โอเคโอเคเอาทีละอันครับเอาทีละสี และอันนี้มันคืออะไรอ่ะสอนเพื่อนเล่นหน่อยสิ อันนี้เราเสียบเข้าไปยังไงอ่ะ
อันนี้ มันจะมีล็อกอยู่ตรงสามอันนี้
อ๋อมีล็อกอยู่ตรงสามอันแล้วก็เสียบเข้าไปเฉยๆ
แล้วก็เสียบเข้าไป
แล้วก็หมุนหน่อยนึงใช่ไหม
แล้ว หมุนหน่อยนึงให้มันมีแบบเหมือนเนิร์ดๆหน่อยแล้วก็
ให้มันเน็ต
มีเสียงกึก
แล้วก็ดึงนะครับดึงแรงๆโอ้โหหมุนติ้วเลย โอ้ เอาอันต่อไป โอ้
ตกเลย
ออกไปข้างนอกนะ นี่เอาเขาจับได้ด้วย อ้าวไปแล้วไปแล้วครับ
แตกครับแตก
ตายไปหนึ่งฮะ
แตก
เรียบร้อย
เปลี่ยนบิด
เปลี่ยนบิดนะฮะ มันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนนะ
มันมียาวกับสั้นใช่ไหม
บิดแต่ละอันมันจะเป็นของแต่ละสาย
อ๋อเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะใช่ไหมเอาอีกอันมาดูหน่อย
อ่ะ อีกอันหนึ่ง
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูบิดก่อนนะฮะบิดมันไม่เหมือนกันนะฮะก็คือ
ดูจากอันนี้ก็ได้นี่
นี่ไม่เหมือนกันจริงๆด้วย
อันนี้มันจะมีมุมโค้งๆหน่อยอันนี้แบนเลย
อันนี้มันจะมี ข้อ อันนี้จะมีมุมโค้งๆ
สาย Attack จะเป็นแบบเอ้ยไม่ใช่อันนี้ใส่บาลาเอ้ย Defense
ใส่ defense โอ้มีหลายสายด้วย
งงไปหมดแล้ว อันนี้สาย Stamina จะเป็นตูดกลมๆ
มาอีกรอบนึงมาเดี๋ยวเราจะรีวิวใกล้ๆ เอาครับ เอาสีอะไรดี
ฮะ
สีอะไรดี
ฮะ
เอาสีอะไรกับสีอะไร
เอาสี เอา stamina มาแข่งกัน
เอาครับไอเหลืองไปแล้วไอเหลืองไปแล้วต่อไป ไอแดงนะฮะ โอ้โห โคตรโหดลงไปกระแทก แล้วก็ชิงสามชิงไปชน โอ้โหก็ชนแล้วครับดอมดอมมองมองครับสีแดงมาแล้วสีแดงมองว่าจะเอายังไงชนขอบแล้วยังไง ไอ้ส้มนี่อย่างนิ่งอ่ะ ชนแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
หมุนแล้วหมุนแล้ว
นี่กระโดดไอ้แดงกระโดดทีบเป็นไงเป็นไงอ้าวแต่ไอ้แดงตายนะฮะส้มอึดมาก ผู้ชนะก็คือ สี ผู้ชนะก็คือ
อันนั้นไม่ได้ดู <laughs> โอเคต่อไปใส่
สีส้มนะฮะนี่ฮะ
Attack กับใส่ Defense
ใส่ attack กับใส่ defense น่ะ เอาละครับ ต้องพูดด้วยดิมันพูดว่าอะไร
Ready set 3
Ready set
3 2 1 go shoot
โอ้โหชิ่งเหรออันนี้ชิ่งดีไหมโอ
โอ้ใส่เอียง
้ โอ้ โอ้ โอ้โห
เฮ้ยแตก
แตกเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยังหมุนอยู่ยังหมุนอยู่
โอ้ย โห
เรียบร้อยกระจายครับแพ้อย่า
สาย defense
งสิ้นเชิงครับกระจาย
อุ้ยแต่
กระจายนะฮะ มันประกอบกันไว้เฉยๆมั้งมันแค่แปะแปะไว้เฉยๆนี่ไงมันจะได้เล่นได้สนุกใครแพ้ใครชนะ นี่เรียบร้อย ชอบไหนมากสุดครับ
ชอบ
ชอบไหนมากสุดครับ
อันนี้
อ๋อชอบสีน้ำเงินนะนี่น้ำเงินมากสุด โอ้
อันนี้หนักกว่า
น้ำหนักไม่เท่ากันเลยแต่ละอันน้ำหนักไม่เท่ากันนะ แล้วก็ไอ้นี่ไม่เหมือนกันด้วย
บิด
ตัวนี้ไม่เหมือนกันด้วย เนี่ยไม่เหมือนกันเลยเห็นปะ
ใส่ balance
เนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนี่ยไม่เหมือนเลย เนี่ย ไม่เหมือนกันเลยเนี่ยแต่ละอันไม่เหมือนกันว้าว โอ้ แบบตะแคงอะโอ้โห
แตก
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรด้วย
กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับแล้วก็เบเบดนี่นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปดูที่แอปม่วงได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ราคาเท่านี้นะครับเล่นประมาณนี้ก็สนุกนะครับเล่นได้หลายคนนะ แล้วก็มีให้มาถึง6นะ6 8 ตัวนะ8ตัวนะครับแล้วก็เล่นได้นานอยู่นะครับนี่เมื่อกี้ดึงไปหลายครั้งแล้วนะอันเนี้ย
8
ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังเล่นได้อีกหลายครั้งครับ ส่วนสนามแข่งยังไม่มานะเดี๋ยวมาแล้วจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งไปละบายไปเล่นก่อนไป
ขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji
เล่นได้หลายครั้งนะแต่ถามว่ามันสวยไหมมันก็อยู่ในระดับราคาเท่านี้นะครับราคาถูกมากเลย นี่โอ้ 3 2 1 go shoot โอ
ปกติ้ถ้าแบบนี้นิดเดียวมันจะหล่นนะ
เป็นพลังใจสำคัญ